นึ่งถั่วเหลืองจะทำขนมเปี๊ยะค่ะ
ซื่อตรงในความรับผิดชอบของตัวเองตลอดไป
วันนี้ป้าแอนจะทำขนมเปี๊ยะนะคะ
วันพฤหัสบดีที่
คนทั้งวัน
สิบสาม กุมภาพันธ์ ตามเวลาท้องถิ่น
นี่เครื่องผสมกับถั่วนะคะ
ชาวเยอรมนี ร่วมพิธีรำลึกครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของเหตุการณ์สำคัญในสงครามโลกครั้งที่สอง
มีกะทิ
ซึ่งสร้างความเสียหายให้เมืองทางตะวันออกของเบิร์นมากกว่าสองหมื่น
แล้วก็นี่ส่วนผสมกับแป้งสี่ร้อยกรัม
เหตุการณ์ทิ้งระเบิดนี้เกิดขึ้นระหว่างวัน
แป้งในมันทำง่ายค่ะ รองขนมปัง ป้าซื้อต่อจากเพื่อนฝรั่งเขาบอกขายให้ ห้าสิบโครนถูก นี่แป้งในทำง่ายค่ะ นวดแป๊บเดียวไม่ต้องใช้แรงเยอะ ป้าแอนก็ ทำอยู่นี่แหละทั้งวัน